โอ้ย อึ่งไข่เนาะ ช่วงนี้อึ่งออกใหม่ ฝนตกมื้อวานนี่ สิปิ้งอึ่ง ปิ้งอึ่งขายเด้อพ่อแม่พี่น้อง อึ่งมีแต่โตไข่ๆ ตัวใหญ่ๆ อึ่ง จักโลนี่ ฮะ 3 โลหรือ 13 ฮะ โอ้ นึกว่า 3 โล คือมันหลายแท้ 13 โล โลละแสนกะล้านสาม เป็นเงินบาทกะประมาณ 2,500 2,600 อึ่งแท้อึ่งหวานเนาะ ฝนตกมื้อเดียว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้มเนาะ ต้มส้มใส่ใบมะขาม ปิ้งกะแซ่บ หรือว่าอึ่งเอาไปทอดแบบซี้ น้ำเอือบอึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมักอึ่ง อยากให้อึ่งแซ่บอึ่งนัว กะมีตะไคร้ มีขิง มีเกลือ ชูรส แล้วก็มีซอสพริกนำหน่อยหนึ่ง เพื่อความอร่อย น้ำหมักอึ่งหรือว่าน้ำเอือบอึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอือบไว้ประมาณ เอาอึ่งมาแล้วก็เทใส่ เอือบไว้ประมาณ คนนำใส่มือคนหมักไว้ ฮะ
ซอสมา
ยังบ่ใส่ซอสซะบ่
ยังได้
โอ้ย ลม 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 ซอสเพื่อให้มันมีรสชาติออกเผ็ดๆ หน่อยหนึ่ง ซอสก็ต้องเป็นซอสพริกเนาะ ซอสพริกแบบแซ่บๆ อึ่งก็ต้องอึ่งไข่ทุกโต เพราะว่าคันอึ่งบ่ไข่แล้วปิ้งบ่แซ่บ เพราะว่าเน้นกินไข่เด้ หมักคลุกๆๆๆ เข้ากันเนาะ แช่ไว้ก่อนเนาะ มันก็สิเข้าเนื้อซะบ่ มันเข้าทางใด มันเข้าทางปากบ่
เข้าไปหมดทุกอันทุกแนวเลยนะ
13 กิโล ประมาณ 2,600 บาท บ่แม่นเนาะ 13 กิโลกับล้านสามแม่น โลละแสน ใครสนใจก็มาได้เด้อ ฮ้านนางภูขัน ฮ้านเจ้ขาว ติดคิวเลิศเซโน ก็หมักไว้ก่อนประมาณ 10 นาที จักหน่อยก็มาหนีบ หนีบแล้วก็เข้าตู้แช่ไว้อีกหนึ่งคืน เพื่อแบบว่ารสชาติจะได้เข้มข้น จะได้แบบว่านัวทุกโต นัวทุกตั้งแต่ขา ตั้งแต่ขาฮอดหัวตอนไข่มันยังแบบว่าแซ่บเลยแหละ สูตรของเจ้ขาว สูตรฮ้านเจ้ขาว เฮาหมักไว้นะทุกคน เฮาสามารถเอาไปต้ม เอาไปปิ้ง เอาไปทอดได้หมดทุกอย่าง เพราะว่าเราใส่เครื่องครบ ถ้าอยากให้มันมีรสชาติแบบว่าคันต้มก็ต้องแบบว่าใส่ใบมะขาม หรือว่าใส่ใบผักติ้วแบบซี้นะ หรือว่ามะขามอ่อนแซ่บๆ เขาเอิ้นต้มซั่วอึ่ง ซั่วใส่ข้าวคั่วก็ได้ หรือว่าต้มส้มก็ได้ แล้วแต่คนมักเนาะ เพราะว่าเป็นอาหารที่หากินยาก ปีหนึ่งมันสิมีประมาณครั้งหนึ่ง คือว่าแหละปีกายนี่กะเนาะ กะหาอึ่งบ่มี ปีนี้หันอึ่ง อื้อหือ ถามว่าหลายก็หลายอยู่ มื้อวานฝนตก มื้อนี้ก็เลยได้อึ่งมา อึ่งเป็นอึ่ง อึ่งไข่เด้อพ่อแม่พี่น้อง คือว่าแหละ ใครสนใจก็มาฮ้านเจ้ขาวได้ ทักทายเข้ามาได้เนาะ ใครอยากกินต้มก็โทรมาก่อน แบบปิ้งครับ มีขายตลอดอยู่ช่วงนี้ ถ้าอยากต้มต้องบอกก่อน เพราะว่าบ่ได้ต้มไว้ ต้องต้มล่วงหน้า เพราะอึ่งมันสิเปื่อยช้า ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ้นแหละ จั่งมันได้สุก ต้องให้ไปเปื่อยแบบว่า เวลาเอาเข้าปากมันจั่งได้ละลายเด้อ สนใจก็ฮ้านเจ้ขาว ใครสนใจก็อินบ็อกซ์เข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้เด้อ อึ่งไข่ หมักเสร็จแล้วก็หนีบ หนีบแล้วก็หน้าตาหนีบประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อึ่งไข่บ้านเฮา แบบหากินยาก เพราะว่าอึ่ง ห้าโต ห้าโต 60,000 กีบ ก็ประมาณ 120 บาทต่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทย ถ้าเป็นเงินลาวก็ 60,000 กีบ ก็หมักไว้ตู้แบบนี้ประมาณอย่างน้อยก็หนึ่งคืนแหละ มันจะได้เข้าเนื้ออีกรอบหนึ่ง เพราะว่าก่อนหนีบก็หมักไว้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาเข้าช่องฟรีซแบบนี้ให้แบบว่าเพิ่นแข็งเลยแหละ ตัวใหญ่ๆ จักหน่อยสิพาไปเบิ่งว่าปิ้งสุกแล้วเป็นจั่งใด เอาไปทอดเป็นจั่งใด แต่ฮ้านเจ้ขาวบ่ได้มีทอด ส่วนหลายมีแต่ปิ้งกับต้มหั้นนะ ถ้าลูกค้ามาสั่งกันนะ ไปเบิ่งกันตอนปิ้ง ปิ้งสุกแล้วเป็นจั่งใด
ตัวไหนเนี่ย
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่ 130,000 ตัวนี้ 100,000 ก็ได้ตัวนี้ ปิ้งแล้วก็ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คืออึ่งสุกแล้ว ปิ้งไว้แล้ว พร้อมรับประทานเด้อ อึ่งไข่ อึ่งไข่ ฮ้านเจ้ขาวสิมีปิ้งปลานำ และปิ้งไก่ มันเอาจักโต ก็มีปิ้งอึ่ง ก็คือว่าปิ้ง 60,000 กีบ อึ่งไข่ ปิ้งออกมาสีก็จะเป็นอึ่งไข่อะไร อึ่งดำ มันสิเป็นตัวดำๆ คนอื่นว่าเป็นหยังคือดำแท้ อึ่งปิ้งมาแล้วสิเป็นแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กินกับตำหมากหุ่ง ตำหมากถั่ว แบบแซ่บๆ คันปิ้ง คันนั้น คันแบบต้มก็ต้มใส่ใบมะขามเนาะ แซ่บๆ ยั่วๆ ยั่วๆ อึ่งไข่ แล้วก็มีปิ้งปลาโจกนำเด้อ ปิ้งปลาโจก ฮ้านเจ้ขาวปลาโจกก็มี ปลาโจกก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปลาโจก ปิ้งไก่ฮ้านเจ้ขาว ช่วงนี้ลูกค้าสิบ่หลายปานใด ปิ้งไก่ก็ประมาณนี้เด้อ โตหนึ่งก็ คันโตนี้ก็ประมาณ 200 บาท ตัวใหญ่ 220 240 ประมาณนี้ ก็เป็นไก่ลาดแท้ๆ เป็นไก่พื้นบ้านเนาะ แต่ฮ้านเจ้ขาวก็อยู่ติดคิวรถ ไผมาเซโนกันเนาะ ประมาณนี้เด้อ ฝั่งนั้นก็สิเป็นขายปิ้งไก่ ฮ้านเจ้ขาวก็สิมีป้ายบอกเด้อ เบอร์โทร มีป้ายฮ้านเจ้ขาว เจ๊เต็บ ขายปิ้งไก่แบบซี้เนาะ คน ประมาณนี้ ช่วงนี้บ่มีลูกค้า แล้วก็สิมีแบบขายแบบว่าข้าวโพดนำ กับบริเวณในฮ้านก็ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็มีตำหมากหุ่ง ตำหมากถั่ว ตำหมากแตง มีเฝอแบบซี้ ก็มีห้องแอร์ให้พร้อมเด้อ บริเวณฮ้านก็ประมาณนี้ บริเวณฮ้านก็ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะแขกทัวร์สิมากันยินดีฮับเด้อ แบบว่าฮับเป็นรายบุคคล หรือว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็ได้แบบนี้ ด้านในก็เป็นห้องแอร์ ก็มีฮับได้ก็ประมาณ 80 นี่แหละ 8 8 5 40 8 6 8 7 56 ประมาณ 80 ท่านหรือ 100 ท่านนี่แหละ ด้านในได้ประมาณ 100 <coughs> ประมาณสองรถเมล์ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง บริเวณหน้าฮ้านก็ประมาณนี้ สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ผัดทอดมาแล้ว อึ่งไข่เด้อ อึ่งไข่ ทอดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อึ่งไข่ ไข่มันก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ไข่แบบมันแบบไข่แมงดาเด้อจุเจ้า คนอื่นเขาสิกินกับหยังก็ กับตำหมากถั่ว หมากหุ่ง หมากแตง กินกับข้าว เจ้ขาวกินดิบดอก กินกับตำข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ตำแบบกินผู้เดียว บ่ต้องหลวงหลายนะ ทอดก็ทอดแห้งๆ หน่อยหนึ่ง กินขามันก็กรอบๆ นะ มัน ขากรอบๆ คันนั้นต้มเจ้ขาวอยากกินยังบ่ได้กินซีบไม่ได้กินแต่ไข่ คันทอดกรอบเนี่ยมันกรอบ เด็กกระดูกก็กรอบ ไข่มันมีน้ำมันหน่อยหนึ่ง น้ำมันอึ่ง เพราะอึ่งนี่สิบ่มี แต่ถามว่ามีขี้บ่ ก็มีหน่อยหนึ่งหั้นแหละ จ้ะ มันจะไข่ มัน กินเป่าห้าง ยำคืออยากไป อยากสิไปนั่นล่ะ อึ่งเขาก็มาเฝ้าฮ้านใช่ หลานๆ เพิ่นไปเวียกไป หลานผู้หนึ่งไปโรงเรียน ไปเฝ้าฮ้านกับน้องอีกผู้หนึ่ง เจ้ขาวมานั่งกิน มานั่งเม้ามอย ว่าเพื่อน บีอึ่งกับขมเนี่ย เมื่อกี้กินตึกบี มันจะ มันคล้ายๆ ไข่แมงดา ผู้ใดเคยกินไข่แมงดา แบบแมงดาไทยนะ แมงดาตัวใหญ่ๆ ตัวเขายำอะ คล้ายๆ กัน เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดเลยนะ ยำไข่อึ่ง ก็บ่แน่เนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าดึเอาไข่มันมาแล้วมาลวก มาลวกแล้วเข้าช่องฟรีซไว้เนาะ ยำไข่อึ่งลวก ก็สิแซ่บ บ่แน่ เจ้ขาวสิลองเฮ็ดเบิ่งรอบหน้า แต่ช่วงนี้อึ่งยังแพง ว่าเอาเฉพาะไข่มัน ต้องสิได้บ่หลาย ครับ มัน คือขาไหมครับ ทอดกรอบแล้ว กินไปนำ แนมเบิ่งลูกค้าไปนำ เพื่อลูกค้าจะเข้าฮ้าน มันๆ เลย แต่ถ้าบางคนบ่เคยกิน ลองมากินเบิ่ง มันก็แซ่บเนาะ กินต้องกินให้มันแห้ง คันต้ม ต้มมันก็สิแข็งๆ หน่อยหนึ่ง มา ลูกค้าเข้ามาพอดีเด้อพ่อน้อง ว่าแล้ว คลิปนี้ก็จะจบเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ เนาะ ช่องเจ้ขาวเชโน บ๊ายบาย สบายดี สบายดี